ຖືກ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາเจ้าຖືกเลขซุ่มหลายกว่า
เลขสิออกหยัง
จักบ่รู้คือกัน
อันนั้นยังดิบอยู่เนาะอันนั้นเนาะยังไม่ได้ออมอ่ะโอ้นอกขมก็มีขายแล้วได้เนี่ยเป็นมอใดเจ้า
เรียน ม. ห้า
เป็นมห้าอายุเท่าไหร่แล้วนี่คือว่าหาเงินเก่งแท้สบายดีทุกคนตอนนี้ PadubDin อยู่แถวแถวดงโดกเนาะทุกคนอยู่วันนี้จะเป็นคณะป่าไม้เนาะถ้า PadubDin จื่อบ่ผิดเนาะเส้นทางเส้นนี้จะเป็นเส้นทางที่ตัดขึ้นไปหาดงโดกหรือว่ามหาวิทยาลัยแห่งชาตินั่นเองเนาะทุกคนแล้วก็ลงไปบอนนี้ฮั่นจะเป็นลงไปบอนนี้ฮั่นจะเป็นบ้านตาลมีไซอยู่บอนนี้ฮั่นจะมีตลาดตาลมีไซทุกคนเป็นตลาดสดตอนแรงๆ PadubDin เคยขี่รถผ่านแล้วเห็นคึกคื้นคึกคื้นเนาะว่าจะพาทุกคนไปย่างเลาะเบิงมื้อนี้ฮั่นจะเป็นมื้อเลขออกนะทุกคนเขาเจ้าจะขายเลขหลายหลายนี่ก็เป็นเส้นทางที่ PadubDin เว้ามาเมื่อกี้เนี่ยทุกคนเป็นเส้นทางตัดจากอ่าดงโดกมหาวิทยาลัยแห่งชาตินี่ลงมาหาบ้านตาลมีไซอยู่บอนลุมนี่นะเดี๋ยวเราจะย่างไปเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดกันเพราะว่าตลาดตาลมีไซนี่ก็เป็นตลาดที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยแห่งชาติแล้วแถวแถวมหาวิทยาลัยแห่งชาตินี่จะมีอ่านักศึกษาแล้วก็มีคนอยู่หลายนะทุกคนตลาดก็เลยจะคึกคื้นเลยอันนี้ขายเลขขายเลขนะ
โดย
เลขที่ออกอย่างนี้
บ่รู้
<laughs> ลองเอาเลขงูบ้าง
เอาเรื่องงูอะ แม่นงูย้านบ่ได้เด้อติ
หมดแล้วว่ะ
เนี่ย เอางูสองพัน เอาได้สองตัวเนาะ เอาจักพัน
อ่าเอาเป็นเลขหกตัวเลยก็ได้
อันนี้หกตัวเนาะ
เพราะว่าอยากได้สี่ร้อยล้านนะ
โดย
<laughs> เลขสองตัวได้น้อยเอาซูมเอาวะ
โดย
ปกติซูมมันก็มักถึกว่ะ
ถูก ส่วนหลายเขาเจ้าถูกเลขซุ่มหลายกว่า
แม่นวะ
แม่น
อ๋อซูมมาแล้วมันได้เท่าไหร่
ได้สิบพัน
สิบพันวะเป็นเลขหกตัวแม่นวะ
โดย แม่นแล้ว
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ขอบใจเด้อ
ขอให้ถือเนาะคันถือแล้วสิกลับมาเลี้ยงครับ
โดยขอ โดย ขอให้ถูกประมาณ
<laughs> เออเข้าใจนักศึกษาวะ
โดย แม่นแล้ว
ช่วงช่วงนี้เขาเจ้าก็เฮียนวะ
เรียนออนไลน์
อ๋อช่วงนี้เฮียนออนไลน์อย่างเดียวก็คือผู้ใดอยู่ต่างแขวงหรือว่าผู้ใดจะกลับไปบ้านไปเฮือนก็ไปเฮียนอยู่เฮือนก็ได้ใช่ปะ
ได้
อ๋อเสื้อทรงนี้มหาวิทยาลัยแห่งชาติก็คึกคื้นอยู่อ่ะบ่ค่อย
น้องบ่ได้เรียนอยู่มหาวิทยาลัย น้องเรียนอยู่สถาบันการธนาคาร แล้วบ่รู้ว่าอยู่นี่เป็นจั่งใดแล้วอยู่พู้นบ่ได้เปิดเนาะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจแล้วเข้าใจช่วงนี้ฮั่นอ่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติจะบอกว่าพักก็บ่แม่นเนาะทุกคนเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หั่นน่ะเนาะก็เลยเฮ็ดให้ทางมหาวิทยาลัยแห่งชาติเพิ่นประกาศเรียนทางออนไลน์เนาะก็ PadubDin ก็รู้จักหลายคนที่เรียนอยู่นี่หลายคนก็กลับบ้านกลับเมืองกลับต่างแขวงไปเนาะแล้วก็ไปเรียนออนไลน์กันก็สมัยนี้ก็ทันสมัยได้เนาะทุกคนก็สามารถเรียนทางไกลกันได้โดยบ่ต้องมาเข้าโรงเรียนเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองเนาะทุกคนก็จะขายเลขหลายพอสมควรทุกคนแถวนี้ ສະບາຍດີຜູ້ສາວ
โดยสบายดี
เออสบายดี
ຂາຍເລກຫວະ
โดยแม่น
แม่นล่ะ
<laughs> ເລກຊິອອກຫຍັງ
จักบ่รู้คือกันคันรู้นี่ก็สิซื้ออยู่
<laughs>
ขายก๋วยเตี๋ยว
แม่น
ເມື່ອກີ້ນີ້ເອົາເລກງູແລ້ວນີ້ເອົາເລກຫຍັງວະ
แล้วเลขหยังช่วยบ่
ເອົາເລກອັນນີ້ບັງ
นางน้ำนี่หว่า
ເອີ ນາກນ້ຳ
เอาฮู้เท่าใดอ้าย
ซูมເອົາກໍໄດ້ວະ ເອົາເລກຫົກໂຕ
ซุ่มได้ได้ได้
ซูມແລ້ວເອົາເລກນີ້
เอาห้าศูนย์นี่เนาะ
ຫ້າສູນວະ
เอาแล้ว
ມັນ ມີໜຶ່ງ
ได้เอาเปิดหน้าแม่จ้ะ
หนึ่งศูนย์
มาได้จ้ะ
ซูมເອົາ ซูມເອົາແລ້ວເອົາຈັກພັນກໍໄດ້ສິວະ ເອົາສິບ ພັນ
อ่าซุ่มอ่าได้ฮู้แล้วหนึ่งพันเนาะได้ฮู้ละพันกีบ
ອໍ ໂອເຄ ໂອເຄ
เออโดย
ເອົາກັບແລ້ວວະ
โดย
<laughs>
ไปถึงเด้อ
เออนี่บ่
ໄດ້ໄດ້ ໄດ້ໄດ້ໄດ້ ໂອເຄ
ยินดีเลยเนาะ
ໄດ້ ເອີ ຕ້ອງຕ້ອງລອງໝານ ຂໍໃຫ້ຖືກຮ້ອຍສີ່ຮ້ອຍລ້ານຈັກເທື່ອໜຶ່ງນະ
แม่น
<laughs>
น้องก็อยากถือคือกันนายน้องก็ซื้อหลายงวดแล้ว <laughs>
ເຈົ້າ ເຄີຍຖືກຢູ່ຫວະ
เคยถือแต่เลขสองตัว
ແມ່ນນະ ຂ້ອຍກໍເຄີຍຖືກສອງເທື່ອແນ່ ເລກສອງຕົວນະ
เออแม่น
ເທົ່າໃດ
สิบสองพันไอ
ສິບສອງພັນ ຂອບໃຈ ຂໍໃຫ້ຖືກ ຂໍໃຫ້ຖືກ
โดย
ຂາຍຢູ່ນີ້ຕະຫຼອດຫວະ
บ่บางมื้อน้องก็มาบางมื้อน้องก็บ่มา
ອໍ ໂອເຄ ໂອເຄ ຄັນຖືກແລ້ວມື້ໃດເລກອອກແລ້ວຊິກັບມາລ້ຽງ
โดย
<laughs>
เป็นส่วนแปดเนาะอ้ายเนาะ
ເລີຍ
เอ่อแล้วมีใบละพันสองพันบ่น้องบ่มีแล้วนี่
ບໍ່ມີ ທອນແຕ່ຫ້າພັນກໍໄດ້ອະ ທອນໃຫ້ອ້າຍແຕ່ຫ້າພັນກໍໄດ້
อ้ายคือใจดีแหละ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຂໍໃຫ້ຖືກ
เฮ้ย เออขอบใจ
ໂອເຄ ໂອເຄ ຄັນຖືກແລ້ວຊິກັບມາລ້ຽງເດີ້ ຂອບໃຈ
โดย
<laughs> ຊື້ເພື່ອເປັນສີສັນເນາະ PadubDin ກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຊື້ດົນໆ ຊື້ເທື່ອໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ຊື້ເພື່ອບາງຄົນກໍຊື້ເລັກໆນ້ອຍໆ ພໍພໍໄດ້ລຸ້ນປະມານນັ້ນນະ ເອົາ ດຽວເຮົາຊິຍ່າງໄປເບິ່ງຕະຫຼາດທຸກຄົນ ວັນນີ້ຈະເປັນສາມແຍກເນາະ ແຍກໄປທາງພຸ້ນກໍຄືແຍກໄປອອກໄປທາງໄຟແດງຕານມີໄຊ ອອກໄປທາງອ່າໄປຕັດໃສ່ເສັ້ນທາງເສັ້ນໃຫຍ່ນະທຸກຄົນ ອອກໄປທາງຫ້ວຍຫົງກໍໄດ້ນະ ແລ້ວກໍແຍກທາງນີ້ກໍຄືແຍກເຂົ້າໄປນາທົມເນາະ ນາທົມອອກໄປທາງອ່າຫ້ວຍເຕີວ່າຫ້ວຍເຕີຫຼືຫ້ວຍເຕີຍ ດຽວວ່າเราต้องย่າງຂ້າມທາງໄປຕະຫຼາດຈະຢູ່ບົນຫັ້ນເນາະ ອະໄລຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາປະມານເກືອບຈະຫົກໂມງແລ້ວນະທຸກຄົນ ຊ່ວງນີ້ຫັ້ນຈະມືດໄວນະ ພໍຕາເວັນຕົກດິນແລ້ວກໍຈະມືດ ອັນນີ້ຈະເປັນດ້ານໜ້າຕະຫຼາດຕານມີໄຊ ກໍມີມີຮ້ານຂາຍນ້ຳ ອັນນີ້ຂາຍຊານົມ ອັນນີ້ບ່ອນຝາກລົດ ນີ້ດ້ານໜ້າຕະຫຼາດກໍຈະມີຂາຍຂອງກິນສຸກ ມີຢ່າງຂາຍນ້ຳ ນ້ຳເຕົ້າຫູ້ ຂາຍປີ້ງເອັນ ອັນນີ້ອອກໄປນີ້ກໍຈະອອກໄປຫາອ່າໄຟແດງຕານມີໄຊນະທຸກຄົນ ແລ້ວແຖວດ້ານໜ້ານີ້ກໍຈະມີຂາຍເນື້ອຢູ່ເນື້ອກິນ ສະບາຍດີ ອັນນີ້ອອມແລ້ວຫวะ
ເຈົ້າ ອ້ອມແລ້ວ
ອອມແລ້ວຫວະ ອອມໃໝ່ໆບໍ່
ໂດຍ
ຖົງເທົ່າໃດອັນນີ້
ອັນຖົງໃຫຍ່ສິບພັນລູກ
ຖົງນ້ອຍนี่ห้าพันสิหวะ
ໂດຍ
เอาຖົງนี้
ເອົາຖົງໃຫຍ່ບໍ່ລູກ
ก็ส่วนอันนั้นยังดิบอยู่เนาะอันนั้นอ่ะ
ໂດຍ ຕົວ ນີ້
ยังไม่ได้ออมอ่ะ
ຕົວນີ້ສຸກແລ້ວ
เลยมาข้อเอามาแต่ใส่เนี่ย
ມາແຕ່ຫຼັກຊາວ
ลักซาวบริคำไซปะ
ໂດຍ
อ๋อขอบใจ
ໄດ້ຫຼາຍໆເດີ້
เออมาข้ออันนี้บริเวณตลาดทุกคนก็เป็นตลาดสดเนาะก็จะมีขายผักขายอย่างขายสิ้นขายปลาเนี่ยทางหลังนี่จะขายเป็นสิ้นทางหลังเป็นสิ้นหมูสิ้นไก่สิ้นอย่างก็มีอ่าประมาณนี้ เอ้ยสบายดีกล้วยขายหน้าไหน
กล้วยหวาน วีหนึ่งแปดพัน
แต่ท่านอันนี้เลย
อันนี้หวะอันนี้ห้าพัน
สุกแล้วนะอันนี้นะอันนี้ให้ไหน
เอาสองอันอ่ะ
เอาอันเดียวเท่าไหร่ก็ห้าพันใช่ปะเอากล้วยนี่คือถือกว่ากล้วยน้ำ
กล้วยนี่มันถูกกว่า
อ๋อบางช่วงคือว่ากล้วยนี่คือว่าแพงกว่าเนาะ <laughs> ขึ้นไปนำบางช่วงนะเข้าใจก็จะคือขึ้นประมาณนี้เลยทุกคนข้างหลังนี้ก็ขายไก่ขายปลานะจ้าอ๋อนอกขมก็มีขายแล้วได้เนี่ยนอกขมขายหน้าใดเนี่ยโลสิบพันโลสิบสี่พันอ๋อเมื่อนั้นประดับดินซื้ออยู่ที่ LuangPrabang โลสห้าพันโลสิบสี่พันนี่นี่ก็สี่พันกล้วยเขาเจ้าขายผักหลายหลายอยู่นะ
ผักกาดบ่อ้าย
ผักกาด <laughs> อยู่เฮือนก็ปลูกเดี๋ยวแล้วผักกาด
แม่นหวะ
เลยเอาผักเนี่ย
มีเงินกระปูได้อยู่ว่าปลาสนิม
อันนี้เป็นผักอะไรอย่างอันนี้
อันนี้ยอมมาทั่วลำเตา
เมื่อนั้นซื้อตั้งแต่ซื้ออยู่หลวงน้ำทามาว่าอยู่ Vientiane บ่มีขายว่าซั่นเด้
แม่นโอ้มีขายงามจังงามบ่
แม่นวะ
อันนี้มาทั่วยอดมาทั่วลำเตา
เอาไปลวกกับแจ่วก็ได้แม่นวะ
แม่นลวกก็ได้กินดิบ
อ๋อขายมัดเท่าไหร่
มันห้าพัน
เอาให้มัดหนึ่งสินะเอาไปลวกกับแจ่ว
ลวกกระเจียวแห้งเซฟ
ปกติมักกินดิบมากินกับเฝอ
เออกินดิบกินกับเฝอข้าวซอย
กินกับข้าวซอย
กินกะลาบแซ่บ
แม่นแม่นอ่า
ลวกกระแซ่บคือกันแต่ลวกเจ้าบ่ต้องลวกโดนหลาย
ได้ได้อ่ะครับ
แต่น้อยสิหยังใจเด้อ
เข้าใจเข้าใจบรรยากาศที่ตลาดก็จะแล้วแต่บางมื้อทุกคนบางมื้อก็จะคึกคื้นหลายปะดินเคยขี่รถผ่านมาเนาะบางมื้อเห็นคึกคื้นคึกคื้นได้แต่ว่าบางมื้อก็บ่ค่อยมีคนดังที่เว้าไปเมื่อกี้นี่เนาะช่วงนี้ก็อ่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติหรือว่าดงโดกนี่เพิ่นบ่ได้อ่าเปิดเรียนอยู่ในห้องเรียนนะจะเรียนทางออนไลน์นะทุกคนก็บ่มีจะมีนักเรียนส่วนหนึ่งที่อยู่นี่แล้วก็อ่าส่วนหนึ่งของนักศึกษาเนาะก็จะไปตลาดอีกตลาดนึงเนาะจะมีเพิ่นว่าอย่างกับตลาดเขตล่ะตลาดที่อยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยแห่งชาติหรือว่าดงโดกนะจะมีอีกตลาดนึงเนาะอันนี้จะเป็นตลาดประจำบ้านตานมีไซขายน้ำหวาน อ๋ออันนี้เป็น อย่างก็เสียมเสากล้วยเนาะ เสากล้วยนำ ขายแนวใด ของห้าพันวะ เอาเสากล้วยเฮานะ ต้องผสมกันว่าละเอาแต่แนวเดียวก็ได้
ปนปนกันก็ได้ผสมกันก็ได้
เอาเสากล้วยกับอันมะอึให้เอา เอาแต่สองอย่างพอละ
อย่างละ
ปกติคนหลายว่าอยู่นี่ตลาดนี่ บางมื้อวะ
กระบางมือปกติกัน
เอาใส่น้ำกัน เนี่ย เข้าใจ อันนี้เป็นยำจีนนะทุกคนก็ทางพุ่นจะมีขายหมักไม้เอาถ้าเอาขนมวะ
แม่น
เอาขนมถ้าขนมไม่อย่าง
ขนมอันนี้ ขนมฮังเผิ่ง
อ๋อยังไม่ทันสุกใช่ปะ
แม่น
อ๋อเอาละอันนี้ได้สนะ
อันนี้ใส่เผือกเขาอยากกินใส่มะพร้าว
อ๋อ จะใส่มะพร้าวแซ่บอ่ะ
แม่นเพราะมันบ่หวานหลาย
อ่ะอ๋อ ขายอันเท่าไหร่
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบอ่ะ เอาให้เอาอันหนึ่งนะ เอาโตอย่างกับบ่ใส่มะพร้าวใส่มะพร้าวสิว่าแซ่บ
<laughs> ใส่มะพร้าว
ใส่มะพร้าวแซ่บ ของเขาก็เอาใส่มะพร้าวคือของผู้สาวเลย <laughs>
ข้าวยังบ่ได้เกลือ
อันไหนก็
ข้าวยังบ่ได้เกลือ
ค่ะแป๊บหนึ่ง
ผ่าแบบนี้ผ่าได้ <laughs> มัธยมอ๋อ ช่วงนี้เข้าโรงเรียนแล้ววะเห็นเขาจะว่าเปิด
ยัง
ยังวะ
เรียนออนไลน์มีแต่มสี่กับมเจ็ด
อ๋อ อ๋อตอนนี้ก็เรียนออนไลน์คือกันเนาะทางมหาวิทยาลัยและทางมต้นมปลายเรียนออนไลน์เรียนออนไลน์นี่เรียนแนวใด
กะอาจารย์ให้เข้าอัน
ใช้
Google Meet
ใช้โปรแกรมอย่างเรียน
Google Meet เรียน
อ๋อเขาเจ้าจะมีโปรแกรมโดยเฉพาะของของสำหรับสอนวะ
แม่น
บ่ได้ใช้โปรแกรม Zoom อหย่างแบบนี้วะบ่แม่นวะ
บ่
เคยนะโปรแกรมอหย่างกะ
Google Meet
Google Meet อ๋อ ก็คือเรียนเห็นหน้ากันเลยแม่นบ่โทรเห็นหน้ากันเลยอ๋อ แล้ววันนี้เวลาเส่งเด้
เสกก็เสกผ่าน Google นั่นล่ะ
อ๋อ ว่ะ
แล้วก็เสกปักเป้า
ว่ะอ๋อ เดี๋ยวให้สิถามขนมหน่อยหนึ่งนะทุกคน นะครับผู้สาว เฮ็ดพร้อมกันวะ เฮ็ดเฮ็ดทีละอันวะ
เธอละอัน
เฮ็ดทีละอันโดนบ่อันหนึ่งนี่
ใช้เวลา แต่ที่คิดทั้งหัวทั้งหัว
ສຸກແລ້ວເດ້ນີ້ ອັນນີ້ເรียกของเจ้าแล้วเต้นี่
แม่
อ๋อ
อีกอันหนึ่ง
อ๋อเอาสองอันมา
ยาวเลย โดย
อันนี้เป็นขนมครกนะ อ๋อ ฮู้ได้จะได้ว่ามันสุกจับเวลาเอาอะ
มันสีมันก็ออกแล้วแบบมาหั่นนะ
อ๋อ
แต่มันก็ใช้เวลาแหละมันก็มีไฟเตือนว่ามันสีเขียวแล้ว
อ๋อมันจะมีเครื่องเฮ็ดสำเอ่อสำเร็จรูปเนาะ อันนี้มันสิเฮ็ดขนมครก อ๋อหาก็เคยเห็นเฮ็ดแบบนี้
สามสองเก้าห้า เด็กจะฟ้าหรือขยะ
อ๋อใส่มะพร้าวนำ
อะอย่างบ่ ไข่แผ่นหนึ่งห้าพันกีบเอกคู่ละพันหกสิบห้าพัน สองห้าห้า
โอ้ได้ขายดีเนาะ
อืมพอได้ขาย
ปกติคนหลายบ่ตลาดนี้เคยขี่รถผ่านคือว่าคนหลายหลายมื้อนี้มาคือคนบ่ค่อยหลายปานใด
แม่แต่พอแบบคนเข้าออก
อ๋อ
ตัวนี้ได้ขายแนวไหน
เอ๊ะ คนซื้อหลายหลาย
ขายแค่หนึ่งห้าพันกีบ
<laughs> เรียนมใดเจ้า
เห็นว่า
เรียนมห้าอ๋อตอนนี้ตอนนี้ยังมีมเจ็ดอยู่ว่ะ
มี
อ๋อยังมีมเจ็ดอยู่อันนั้นต้องเรียนฮอดมเจ็ดแม่นบ่
แมน
อ๋อ เรียนจบมเจ็ดแล้วจะไปเรียนไสต่อเนี่ย
เรือ
ลงดอกวะ
ยังพันได้คิดเทื่อดิ
ยังบ่ทันได้คิดเทื่อยังอีกสองปีได้เนาะ
แม่
<laughs> ยังมีเวลาอีกสองปี แล้วบ้านก็อยู่ตามนิสัยนี่หวะ
โดย
โอ้
โดย แม่ว่าคันที่ข้างตาตรงนี้มื้อหน้าจะส่วน
อายุเท่าไหร่แล้วนี่คือว่าหาเงินเก่งแท้
สี่ปี
อายุสิบสี่ปีหาเงินเก่งแล้วเนาะโอ้ธรรมดา
เพื่อพ่อแม่ได้ทีนี้เนาะ
นะโอ้ แล้วยังเฮียนนำแม่นบ่เฮียนมใดแล้วเจ้า
มสี่
มสี่อ๋อคนนี้มสี่คนนี้มห้านะ <laughs> เฮียนอยู่ตามนิสัยนี่คือกันวะ
อยู่โรงเรียนสาธิต
สาธิตคืออยู่ในอยู่ในอ่ามสกันบ่
แม่
อ๋อเป็นโรงเรียนเทียมของของมหาวิทยาลัยแห่งชาติเนาะทุกคนโรงเรียนสาธิต ก็คือถ้าเราจบจากโรงเรียนสาธิตก็คือเข้ามหาวิทยาลัยแห่งชาตินี้ได้เลยวะ หรือว่าต้องต้องเสังเข้าอีก
ต้องเสงเข้าติ
นะ อ๋อนึกว่าเรียนจบแล้วเข้าได้เลย ส่วนโรงเรียนตานมีไซก็มีนักเรียนหลายแม่นบ่เคยเห็นโรงเรียนหลายเป็นโรงเรียนใหญ่อีกโรงเรียนนึงได้เนาะ มีตั้งแต่มมมีตั้งแต่มต้นเลยฮะมปลายวะ
แม่น
อ๋อ แต่ว่าประถมบ่มีเด้
บ่มี
อ๋อ เป็นโรงเรียนโรงเรียนอ่าอย่างทั้งยิงทั้งชายแม่นบ่
โดย
อ๋อ เอ้ของสาวได้แล้ว
กันเด้อ
โอเคเข้าใจเด้อเข้าใจเด้อไป เอาดินจะถ่าวของมาดาดินกันนะเราใส่มะพร้าวถ้าเราใส่มะพร้าวก็สามารถได้เลยทุกคนแต่ว่าเราจะเอารสมะพร้าว เออขนมของวาดาดินได้แล้ว อ๋อ เข้าใจเข้าใจเป็นทางออกทุกคนทางออกของตลาดตานมีไซนะ ก็แถวๆนี้ก็จะเป็นบ้านตานมีไซบ้านตานมีไซก็จะมีอยู่สองบ้านทุกคนบ้านตานมีไซใต้กับบ้านตานมีไซเหนือ อ่า อ่านี่จะเป็นแถวๆด้านหน้าตลาด ก็จะประมาณนี้ทุกคนที่ตลาดตานมีไซเนาะมื้อนี้ฮั่นบ่ค่อยคึกคื้นปานใดเนาะคนบ่ค่อยหลายปานใดบางมื้อคนก็จะหลายบางมื้อคนก็จะบ่หลายนะก็ดังที่ได้เว้าไปนะเนื่องจากว่าช่วงนี้ฮั่น มหาลัยแล้วก็โรงเรียนบ่มีการเรียนนะก็จะมี อ่าการเรียนออนไลน์เท่านั้นนะทุกคนก็จะเป็นบรรยากาศที่ตลาดตานมีไซแล้วก็บริเวณอ้อมรอบทุกคนปาดาลินจะจบวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ อย่าลืมไปติดตามกันวิดีโอต่อๆไปนะว่าปาดาลินจะพาทุกคนไปเลาะใส่ในนครหลวงเวียงจันทน์ช่วงนี้ก็ จะเลาะอยู่แถวนครหลวงเวียงจันทน์นี่สักพักนึงแล้วก็ปาดาลินจะถือโอกาสนี้เข้าฟิตเนสเนาะ เพื่อความฟิตแล้วก็จะไปขึ้นภูไวๆนี่เนาะว่าจะไปขึ้นภูใส่ก็อย่าลืมติดตามช่องของปาดาลินไปเรื่อยๆเนาะ ก็ว่ามายาแล้วเดี๋ยวปาดาลินจะจบวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ได้ทุกคนไว้พบกันวิดีโอต่อไปสบายดี